สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้หน้าบ้านเนาะ ถ้าไม่ถ่ายไว้มันก็จะร่วงนะคะเพื่อนๆ เพิ่งบานเองนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกมันก็จะโรยเนาะ จะร่วงจะโรยนะคะเพื่อนๆ ถ้าฝนไม่ตกสีจะเข้มนะคะ อันนี้สีจะจืดๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าดอก วานโม่นะคะ วานโมนะคะ วานโมแบบใหญ่นะคะเพื่อนๆ คนแก่นะคะ เขาย่างเนื้อนะคะ เขา บาร์บีคิวนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะคะ เห็นไหมเดินตรงโน้น <laughs> เย็นนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ เย็นนี้ทำงานนะคะ ทำงาน 4 5 5 คืน 4 คืน 4 คืนกับหนึ่งตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ ก็จะทำยาวอีกนะคะ วันอาทิตย์เป็นต้นไปเนาะยาวนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของดอกไม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เขาเรียกบลูเออร์ก่อนนะคะ หรือว่าดวงตาสีน้ำเงินนะคะ แต่จริงๆแล้วมาจากน้ำเงินอมม่วงนะคะเพื่อนๆ แต่ที่เห็นในกล้องเนาะจะเป็นสีม่วงเลยนะคะ จะเป็นสีม่วงเลย เห็นไหมคะ สีจะสวยงามมากเลยนะคะ กลีบนะคะ เหมือนสีกระโปรงเลยเนาะ ของยีนี่ก็จะมีกระโปรงเป็นชุดยาวนะคะ อย่างนี้นะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าสีโอรสนะคะ แต่ถ้าแดดออกนี่จะสวยกว่านี้อีกนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นสีที่เข้มข้นนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ ทีนี้ก็ถ่ายให้ดูทุกปีทุกปีนะคะ เพื่อนๆ จะออกมาเองทุกปีเลยนะคะ ก็จะมีอยู่3พุ่มนะคะ แต่ละพุ่มก็จะ อันนึงโรยแล้วอีกอันนึงก็จะเริ่มบานนะคะ เพื่อนๆจะไม่บานพร้อมกันนะคะ นี่ก็คืออีกพุ่มหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ ความสวยงามหน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็จะงามมากสวยมาก อันนี้ก็กำลังจะโรยนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าถูกฝนมาหลายฝนแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เปรียบเหมือนคนเนาะ อยู่มานานอยู่มาหลายปีก็ร่วงโรยเป็นธรรมดานะคะ อันนี้ก็ถูกฝนมาเยอะนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็นเวลา2อาทิตย์ติดๆกันเลยเนาะ ก็จะโรยนะคะ ที่พื้นเห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็โรยแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็จะร่วงจะโรยนะคะ ไม่ว่าอะไรเนาะ อยู่นานๆ ถูกแดดถูกฝนมานานก็จะโรยรานะคะ แต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สวยๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะมาชมนะคะ
Ja, jag kan släppa ut hur mycket värme som helst.
Så det är okej, tack så mycket.
เมื่อเดี๋ยวเรา ก็จะปิดนะคะเพื่อนๆ นี่คือดอกบัวตันนะคะเพื่อนๆ ก็กำลังตุมๆอยู่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าบานก็จะเต็มต้นนะคะดอกใหญ่มากเลยนะคะ นี่เป็นดอกบัวตันตุมๆนะคะ เดี๋ยวถ้าบานแล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถ่ายตอนที่ตุมๆก่อนเนาะ บัวตูมบัวบานอันนี้บัวตันนะคะ ไม่ใช่บัวนะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันย้อนอย่างนี้จะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันย้อนกับแสงตะวันเนาะ ก็จะให้ชมดอกอื่นๆด้วยนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ส่วนใหญ่อันนี้จะเกิดง่ายมากเลยแล้วก็จะถอนทิ้งนะคะเพื่อนๆก็จะถอนทิ้งกันนะคะ ลมพัดเอื่อยๆเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพุ่มไม้ประดับนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไม้ประดับนะคะ ดอกอย่างนี้เพื่อนๆเคยเห็นไหม เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็สวยนะคะเพื่อนๆยายนิดแพ้ ว่าให้แต่ อันลิกี้ดอกไม้มากๆเลยนะ ลืมเอาเม็ดมาหายใจไม่ค่อยออกนะคะเพื่อนๆตอนนี้ เพราะว่าเต็มไปด้วยเกสรดอกไม้เลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ออกมาลืมเอาเม็ดมาด้วยเนาะ นี่ก็จะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ สวยงามมากเลย ดอกชนิดนี้จะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ สวยจริงๆเลย ไม่รู้ดอกอะไรนะคะเพื่อนๆยายนี่ก็จะมาถ่าย <coughs> หายใจไม่ออก แพ้เกสรดอกไม้มากเลย อันนี้ก็จะเป็นโบตันอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะหอมมากเลยนะคะพุ่มนี้จะหอมที่สุดเลยนะคะหอมเหมือนดอกบัวนะคะ พุ่มนี้ อันนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งนะคะ แต่ละพุ่มนี่จะบานไม่เท่ากันนะคะ จะไล่เรียกันบานนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อย่างนี้จะมีดอกบัวตันรอบบ้านเลยนะคะแล้วก็ดอกอันนี้นะคะ พุ่มนี้จะใหญ่นะพุ่มนี้ ดอกที่สีโอรสนะคะ กำลังจะแตกนะคะเพื่อนๆเห็นไหม กำลังจะแตกบานนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาอีกพุ่มนี้นะคะ พุ่มนี้นี่ก็โบตันเหมือนกันนะคะ คราวนี้ก็จะพามาชมแปลงผักนะคะเพื่อนๆผักก็อย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ โตแล้วนะคะข้าวโพดก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อนๆผักนี้ก็งามนะคะงามมากเลย เห็นไหมคะอันนี้คือ ต้นอะไรแล้วที่เป็นหัวที่ยายนิดตำนะคะที่ยายนิดตำทำส้มตำน่ะ คือต้นอันนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เรียกอยู่ก็ลืมแล้วนะคะลืมชื่อแล้วอันนี้ก็คือ ผักนะคะผักเหมือนวาซาบินะคะโตแล้วนะคะวันนี้ก็จะถอนให้หมดแล้วก็จะปลูกผักอย่างอื่นนะคะ ส่วนอันนี้คือนะคะ ไม่ใช่คะน้านะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะบรอกโคลีนะคะ เพื่อนอันนี้คือสวนมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆสวนมะเขือเทศเต็มเลยนะคะ บางต้นก็รู้สึกว่าจะมันร้อนเกินไปหรือเปล่านะคะก็ มีความรู้สึกว่ามันจะตายนะคะ อันนี้คือพริกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อยู่ที่เอาไว้ไปไว้บนบ้านอีก10กระถางนะคะเพื่อนๆมันไม่มีที่วางนะคะ เต็มเลยอันนี้คือแตงนะคะ แตงไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า นั่นก็คือผักนะคะอีกกระถางนึงยังไม่ได้เอาไปปลูกนะคะ ตายนี่ไงตายแล้วเนี่ยเห็นไหม ยายนิดเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่เยอะไปนะคะเพื่อนๆมันจะเค็มหรือเปล่ามันก็เลยตายเนาะ ดูนะคะเพื่อนๆตายผักตายค่ะ ตายแล้วตายแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือต้นกระเพรานะคะเพื่อนๆทีนี้ตัดเอาไปควบแน่นนะคะ ไปทำควบแน่นได้อีก10กระถางนะคะ ไปต่อยอดนะคะ จาก1กระถางมาเป็น3นะคะ3แล้วก็ จาก3กลายเป็น10นะคะ เป็น13กระถางเนาะ ก็อันนี้ก็คือกะเพราฝรั่งเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็นะคะ มาดูค่ะ เดี๋ยวนี้เอามาทำตรงนี้นะคะ เพิ่งเปิดวันนี้นะคะ ไม่ตายนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะเอาถุงพลาสติกมาห่ออีกนะคะ รู้สึกว่าจะเหี่ยวเนาะ ก็จะพามาชมดอกไม้นะคะเพื่อนๆอันนี้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีขาวนะคะ เขาเรียกว่าดอก snow นะคะ snöboll ล่ะ คือฟุตบอล snow คือหมายความว่า ดอกหิมะนะคะ ที่เขาทำหิมะเป็นก้อนๆน่ะนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นใหญ่นะคะอันนี้ต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้ชนิดนี้จะหอมมากเลยนะคะ ทีนี้ก็จะเก็บไปไหว้พระนะคะเพื่อนๆเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วนะคะ คือดอกตูมมานะคะเพื่อนๆไม่รู้ดอกอะไรนะคะหอมมากเลยนะคะ หอมหอมนะคะอันนั้นก็คือแปลงสตรอเบอรี่ของยานิดนะคะแล้วก็ผักนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ แปลงสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ปีนี้ดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะแปลงสตรอเบอรี่นะคะมาอัปเดตความดกนะคะเพื่อนๆดกมากเลยนะคะเพื่อนๆปีนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดกมากมากเลยเห็นไหม จะดกมากเลย พุ่มนี้โห พุ่มนี้ยิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ก็จะดกมากๆเลยนั่นก็คือแปลงผักนะคะแล้วก็ต้นแอปเปิลนะคะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนที่ว่าแอปเปิลออกดอกนะคะเพราะว่าช่วงนั้นฝนตกมากนะคะเพื่อนๆ แปลงผักของยายนิดนะคะจะเล่าให้ฟังยายนิดขุดทีละคืบทีละศอกนะคะเพื่อนๆหลายปีกว่าจะได้เท่านี้นะคะ ขุดด้วยมือสองมือสองขานี่แหละ มันก็จะเป็นป่าแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นป่าแบบนั้นเลยนะคะก็ขุดป่านะคะเพื่อนๆขุดป่านะคะ นึกถึงบรรพบุรุษของเราเนาะ ที่ ถางไร่ถางนาถางป่าบุกเบิกป่าไร่นานะคะเพื่อนๆ ก็คงจะคนขุดทีละศอกทีละคืบนะ ป่านี่โหรากมัน คือรากต้นไม้นี่มันแยะอย่างมากเลยยุงก็เยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้จ้างใครนะคะที่นี่เขาทำอะไรเขาก็จะทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้จ้างไม่มีใครจ้างใครนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำเองกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ ขุดเองทำเองนะคะ ดูนะคะ ดูสตรอเบอรี่นะคะ เป็นที่น่ายินดีมากๆเลยปีนี้ ดกมากนะคะ แต่กว่าจะได้เท่านี้ก็โหเหนื่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนที่มีสวนผักนะคะ ก็จะวันๆไม่ไปไหนหรอกค่ะ อยู่ในสวนนี่แหละนะคะ มันก็คล้ายๆว่าเป็น ยารักษาใจอย่างหนึ่ง มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ คนที่ทำสวนทำไร่ทำนาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะชอบนะคะ ชอบแบบนี้ ชอบชีวิตแบบนี้นะคะ อยู่กับสวน อยู่กับหากินแบบนี้นะคะ ผักนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อาจจะคลิปเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะคะ อย่างน้อยก็ให้คุณยายดูนะคะ แม่นะคะ คุณแม่ยานิดช่วยดูนะคะ ดูดอกอีกชนิดนี้ก็หอมนะคะเพื่อนกำลังสวยเลยนะคะกำลังบานนะคะ ดูนะคะ กำลังบานสวยเลย อย่างนี้ก็พาทัวร์รอบสวนรอบบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆก็กลับมาจุดเดิมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การติดตามนะคะ เก็บภาพความสวยงามไว้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยว ฝนตกอีกก็จะร่วงหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ